บุญกฐินอ้อมบ้านนะมื้อนี้ ของหมู่ 3 บัดนี้ บุญวัดป่า บุญวัดป่า นี่ขบวนทางหน้าเด้อนะ <laughs> โอ้ แข่ใหญ่ว่าซั่น คือได้ถือแข่ใหญ่แท้ท่านผู้ใหญ่บ้าน อาศัยบังแดดพร้อมแม่นบ่ถือแข่นี่ สมมุติฉลาดคักแต่ว่า <laughs> ได้โอกาสได้บังฮ้อนได้พร้อม <laughs> บังฮ้อนได้พร้อมมันก็ดีอยู่แล้ว โอ้ ถือของ ตีของไปนำ <laughs> ครับ ครับ แห่กองกฐิน ฮะ อ๋อ เรื่อยๆ ท่านรองสะอาดครับ โอ้ ถือตะเข็บนี่ ถือขี้เข็บนี่มันเฮ็ดหยังเนาะ ตะขาบครับ ตะขาบ มือตะไลเพิ่นบ้านเพิ่น ไอ้ยัดนี่มาจากบ้านโคกใสครับนี่ แน่นอนตะไลเพิ่นมีร่มพร้อม ขึ้นทุกบั้ง บ่มีพลาดแม่นบ่ แน่นอนครับ สนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ บ้านโคกใส ฝีมือการเฮ็ดตะไลเพิ่นนี่ อันดับหนึ่งเลยครับ แน่นอน
โลละ 1,200
โลละ 1,200
ของมันขึ้น
ครับ โลละ 1,200 ครับ บั้งละ 100 ครับ บั้งละ 100
แต่ว่า
ก็เพิ่นเฮ็ดฝีมือครับ ฝีมือแสดงว่าบ่มีว่าแตกคือว่านั่นอันนี้
สู้ก็บ่เอาเงิน
ครับ สู้ก็บ่เอาเงิน
ลงมากลางก็บ่เอาเงิน
<laughs> นี่ครับ แน่นอน สนใจก็ติดต่อครับ หายากอยู่ช่างตะไล ช่างตะไลเก่งๆ เนาะ หายากอยู่ เป็นช่างบ้านโคกใสครับ เป็นบ้านโคกใส เป็นอย่าง ขบวนแห่ ขบวนเครื่องเสียงยังบ่ทันมาครับ เฮาถ่าซะก่อน ซุมมันยำขี้ซ้อนนี่มันซ่า นำซุมมันยำขี้ซ้อน <laughs> ยำ ถอยหลังนำ เดินหน้าสอง ถอยหลังสาม บ่ฮอดไปเป็นเด้อเนาะ ยำอยู่หั่นบ่ ก็ใจเย็น พอดีอากาศมันสิเย็นนะ อากาศมันสิเย็น ฮะ ใส่ก่อน
เดี๋ยวฮอดสวิตเซอร์แลนด์กัน เฮาบอก
ว่า
แม่น
โอ้ แม่นแล้วครับ เนี่ย มีคนเบิ่งนำหลายอยู่เด้ ซุมเขาอยู่เมืองนอกเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เด้ครับ
ดีใจเกาหลีเหนือญี่ปุ่นเห็นเฮาเบิด
ครับ กองบุญครับ เฮ็ดเป็นบุญกฐินว่าซั่น ให้เป็นงานประเพณี อนุรักษ์ประเพณีเฮาไว้บุญกฐิน เพิ่นก็สิมีแนว ประดับของกฐินแหน่มีเต่ามี
เจ้าไม่สิแคบนำทาง
อันนี้
แม่สิแคบก็บัดนี้แม่
แม่นหยังเกษตรเนี่ยนี่เจ้าถือหยังนี่
โอ้ยแนวขอบผ้าไตร
แนวครอบผ้าไตร
แม่น
โอ้ยเจ้าต้องครอบให้ข่อยเล่นเนาะ ข่อยถือผ้าไตรไหมฮะ นี่ก็ผ้าไตรเด้นี่ เจ้าก็ต้องครอบ
เลยบ่มีถาด
บ่
ครับใส่ไปซัก
หนัก เลยครอบต้องเพิ่นบ่ บ่ครอบเบิดบ่ครอบให้นำบ่
อันนั้นบ่แนวครอบ
ฮะ ผ้าไตรคือกันเด้นี่
ไตแต่ว่าไตแนวถือ
โอ้ยอันนั้นก็แนวถือตอนนั้น
ไตแนวครอบ
บ่ใส่พานเนาะจังนั้น
ครับ
โอ้ยมันบ่ถือแนวนี้จังได๋มันสองมือมือหนึ่งก็คานี่อยู่ ของสิบ่
อันได้บุญเครื่องเดียวจะว่า
มันก็สิบ่ได้คือเก่าบ่มีจิตศรัทธาแล้วเนาะ
บ่ได้เปลี่ยนดอกกันเจ้าว่าไปร่วม
ใจเย็นจักหน่อยก็สิแห่ต่อไปครับ นี่ก็ต้นดอกเงินครับของ ลุงใหม่ครับผู้จัดการลุงใหม่ ครับโอ้ยครับฟ้อน ยำขี้ซ้อนมันก็อยู่กับหม่องแล้วครับบ่มาเป็นแล้ว คือได้ดอกไม้เหลืองเหน็บหูแต่ว่า เหน็บสองหูเนี่ย ดอกไม้เหลือง มันลงอักขระ ลงภาษาขอม คาถา คาถาหยังแล้ว
เจ้าก็สิม่วน
แม่นผู้ใดเรียน บาลีว่าอ่านบ่ออก คาถาเพิ่นสิเนาะ
ก็แล้วแต่เจ้าแหละ
บ้าน
บ่แม่นแขกธรรมดา ผมบ่ได้เกี่ยวเด้อกับผู้น้อยผู้ใหญ่
ครับ โอ้แค่สิไปแค่ว่าสิไปบวชนะ
ครับ
พอดีไปฮอดวัดตายว่าซั่นว่าพอดีว่า
โอ้ยว่าซั่น
เอ้าก็เลยเอาเฮ็ดเป็นอันนี้เด้ ว่าเฮ็ดเป็นกฐินว่าซั่น โอ้ยใจเย็นเฮาบ่ฮอดง่าย โอ้ยฟ้อนมันบ่ย้ายหม่องเนาะ มันสิช้าปานนี้สิได้การบ่เฮา ฟ้อนอยู่กับหม่องเลย
ได้ดีแท้ทีนี้จังว่ามาไปว่า ก็เสมอ เสมอ
<laughs> ครับ คนอยากได้ไว้เฮือนเลยเด้ อันนี้ไม่ยังก่อน นางเงือก ยันต์ค้าขายร่ำรวยว่าซั่น เงินทองไหลมาเทมา ว่ายันได้บูชาเอาอยู่ดอกนี่วะ ค้าขายร่ำรวยพะนะวะ เงินทองไหลมาเทมา โอ้ย แน่นอนเลย บูชาจักอัน อันนี้ยันต์ อันนี้ก็ค้าขายร่ำรวยคือกันนี่แหละ เงินทองไหลมาเทมาคือกันนี่แหละ โอ้ คุณน่ะ มีแต่เงินทองไหลมาเทมา สาธุ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่ออ่านได้อยู่บ่
ร่ำรวย เงินทอง
ฮะ คาถา
เทมา
บาลีนี่แม่พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่พ่ออ่านได้บ่ครับ พวกบาลีตัวนี้
โอ้ย บาลีมันจุดแนวนี่ พออ่านบ่ได้แล้วนี่ ซุมนี้มันก็ นี่เลขตัวความหมายมันเขาว่า
ครับ ครับ
ไอ้ยันต์ค้าขาย ร่ำรวยเงินทอง
ไหลมาเทมา
เออ ไหลมาเทมานี่เด้ นี่แล้วเก่าก็ได้ไปซ่าๆ เด้ แต่ว่าไหลมาเทมา
เออ ครับ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อ โอ้ รถแห่กำลังมา เคลื่อนที่บัด ไปหาซุมฟ้อนอยู่บ่เนี่ย มาไง
อยู่แดดก็อยู่ฮ่มนี่ ไผสิแน่คือกันวะ
เออ โอ้ ขบวนใหญ่ ขบวนยาวครับ ครับ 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 นี่นะ ขออนุญาตเด้อ ขยับ ขยับเด้อ เดี๋ยว เอาครับ ครับ
วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เข้ามาในงานเข้ามาสาน้ำทอง บรรยากาศทำให้สองต่อสอง สบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเข้ามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสาร เขามีการงานอยู่ที่ กทม. ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทื่อ ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทื่อ ซุมพ่อแม่พวกเสือก็ว่าเนื้อเสือใจ
เอาเอา
จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่มองตัวเพ้อใจปล่อยเขาลวงลืมเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำถูกก็ทำวนปีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลวงตี3จนถึงยามสิเมื่อนอนเขาว่าจอดมา ต้องยงรุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนัดจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรงหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับขับไม่ไหว
ลีลาวันนี้โพดอยู่ อ่า เมาผู้เดียวเลย
ฉันเห็นแปลกเลยลุแลตามเขาไป
เอา สุดยอดลีลาแล้วอาจารย์แม่
ทำที่ไหนก็ไม่มีวี่แวว จนหลงห้องสาวน้ำหอมคนตาจนหลงห้องสาวน้ำหอมคนตาน้ำตาไหลอาบหน้าไว้ของข้าผู้บ่าวรวยให้สิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำหอมมางานหลวงงานแรงตายอายในกลุ่มที่ซุ่มกันมาโคมากับแฟนของโตเขาโสดยืนซ้ำแมวเห็นหงแล้วน้ำหอมอยู่ทางใดเอาหมดเห็นงานใหม่ ได้ของใจ น้องขึ้นตา เอาใจในต่างแดนต่อเลยกันละกันค่ะ สวัสดีกระแสสินค่ะ ต้องหนาวสาวไทยในต่างแดนห่วงและแสนแฟนน้องยามห่างกัน จากมา อยู่เยอรมันคิดถึงต้องกัดฟันอยู่เยอรมันคือทอดพี่ยาอยู่เยอรมันคิดทอดพี่ยา ได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไทยสักนิดในสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานั่งให้อินเตอร์วันทิ้งพี่มานั่งให้อินเตอร์
อ๋อดู
เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้งซุ้มฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อไม่เพ้อไม่เพ้อกินเที่ยวไม่ควรเที่ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ
เอา
ตกเย็นห้องนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหาอยู่ไทยในฝันน้องเจอคนพักอยู่ไทย
<laughs> เอา มือกล้องมาเลย
ถึงอยู่ไกลใจน้องยัง ยังมันบ่มีวันลืมพี่ ได้กินอาหารดีนะ คิดอ่องอ่อง อย่าเป็นฟ้าก็ใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่ม่วนแสนหนาว เพราะคนไทยคนลาวเฮ็ดงานต่างใจ ลำภาวะสาวนาในต่างแดน กอดหมอนแทนคนรักยังห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคย
คือถิ่มช่วงไกลครับเนี่ย
มาแนบฝังใจ
โอ้ รถแก
มาแนบฝังใจอยู่ในต่างแดน กินบ่ลงคงคอยแต่น้องเฮา อาทิตย์เสาร์หยุดงานคือฮอดแฟน สาวไทยในต่างแดน สาวไทยในต่างแดน สิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน สิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน
เฮ็ดเป็นสองกลุ่มแล้ว เป็นสองกลุ่มเลยว่ะ ซุมหนึ่งแห่ต่างหาก
แล้วหาเล็กน้อยนะครับ
โอ้ย รอนี่ล่ะ บ่เสียดอกติ ข้างหน้าบอกเลยอะ เอา ถ่ายรูปกัน โอ้ ฟ้อนงามเลยนะ
ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง
ทำอะไรจะซ้อมบ้านครับ
ไปเสี่ยงดวง
อ๋อ ลีลาดีมากเลย
ครับ 6 ปีแล้วพี่ไม่มีข่าว จะกลับบ้านเราเลยนะ น่าสงสัย คนรอนี่หนูเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปกับโลก
หมดแล้ว
ไปนั่น ไปนั่น คนหันมาแต่ไปต่อ หากตาเห็นพี่ย้อน พี่ย้อนคืนบ้านยังไง หรือว่าอายยังสงสาร
ฝรั่ง ฝรั่งก็ยังม่วนนะ
จะมีเลยว่าไอเอ่ย หากยังไม่ตาย พี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินให้ลงเลย ไปอยู่คูเวต มีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลย ลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตั้ง ต่อตั้ง ต่อจังมาแพ้ แพ้ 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 คนแพ้แม่นาง ไปตกทาง อยู่วังทางใดเรื่อยไปเป็นเฉลย แค่สงสารเอาแล้ว
ไป